Carolina Reaper ของบ้านนี้ก็ยังอยู่ วันนั้นนะเขาให้ไปลูกแรกที่สุก เขาให้ไป โหถ้ายกเข้าบ้านเนี่ยยังจะออกลูก อีกหลายรุ่นนะคะ เพราะว่ายังมีดอกอยู่ สุดยอดของความเผ็ด นี่ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นพริก rainbow ส่วนนี้เป็น ghost pepper เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็น ghost pepper มีหางเหมือนกันแต่ ทรงเม็ดจะยาว มันจะไม่เหมือน Carolina Reaper นะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกที่ว่ายาวแบบถั่วฝักยาวอ่ะโอ้ย ออก ออกเม็ดมาอีกแล้ว อุ้ย เสาวรสเขาไม่ติดลูกเลย ส่วนอันนี้เป็น ฮาบานาโร่ค่ะ นี่ โอ้โห อุ้ย น่าซื้อมาปลูกค่ะ เขาซื้อมากระถางต้นละยี่สิบเหรียญ ปีหน้าจะซื้อบ้าง ว้าว ทั้งหลายลูก โอ้โห แค่สามอาทิตย์นะคะ ที่ไม่ได้มา น่าปลูกมากเลยเนี่ยค่ะ แต่เป็นประเภทเผ็ดกลางๆ ไม่ได้เผ็ดเหมือน เหมือน ghost pepper นะคะ อันนี้เป็น ghost pepper นะ นี่ค่ะ นี่ ให้ดูความต่าง มันจะยาวค่ะ มันจะเป็นยาวๆแบบนี้ อันนี้ก็เผ็ด ส่วนอันนี้เป็น Carolina Reaper จะต่างกันนะคะ นี่ เนี่ย ต่างกัน โอ้ ว้าว ไม่อยากเชื่อเลย ไม่อยากเชื่อว่าพริก พริก แมวเมา แมวเมา เจ้าแมวออกมาอีกแล้ว แมวเมา เงา เงา โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บ กัญชาแมวมาให้นะ แมวเมา เออ เขาเดินออกมาเลย แมว มีอีกตัวหนึ่งสามสีตัวนั้นไม่ ไม่ค่อยเป็นมิตรเหมือนตัวนี้ แมวแมว เดี๋ยวไปเก็บกัญชาแมวมาให้นะ โอ้ย โอ้โห ดาวเรืองสวยจังเลยค่ะ โอ้ เขาปลูกดาวเรืองได้สวยจังฮะ อืม โอ้ ดกด้วย เขาไม่ได้ดูแลนะคะ แต่ดกดก โอ้ ดกจังเลยดาวเรืองอ่ะ เมียว ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินมาสูบบุหรี่ ต้องเอาแมสขึ้นละ แมว สวรสเขาไม่ติดลูกเลยค่ะ เดี๋ยว โอ้ยเหม็นบุหรี่ อุ้ยฮาบานาโร่ก็ดก อุ้ยสามอาทิตย์ผ่านมา พอกลับมาอีกครั้งดูฮาบานาโร่ก็ดก ผัดกะเพราคงอร่อยทำน้ำพริกหนุ่มก็คงอร่อยกี่ลูกสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดลูกที่มองเห็น ประมาณเจ็ดลูกค่ะแต่อันนี้สิไหนลองนับสิ นับไม่ถ้วนค่ะ อู้ ดูความยาวอ่ะ ดูยาวมากเลยเนี่ย โอ้ ยาว อันนี้เอาออกมาข้างนอกดีกว่าเขาจะได้งามๆเม็ดพริกจะได้สวยๆ ไม่งั้น ไป ไป คือความคือ เม็ดพริกยาวเกินแล้วก็ไปวางอยู่บนดินที่กระถางมันก็ทำให้พริก รูปทรงไม่สวย โอ้ แล้วดูเม็ดอ่อนๆค่ะ นับไม่ถ้วนเลย น่าปลูกมากดกด้วย ดูสิ น่าสนใจ น่าสนใจมากๆเนี่ยค่ะ เสียดายต้นเตี้ยถ้าต้นสูงๆนะ เวลาออกเม็ดมาเม็ดก็จะห้อยห้อยเหมือนกับฝักคูณน่ะจะสวยมากค่ะอย่างน้อยก็ให้ให้ต้นเนี่ยสูงขึ้นอย่างเงี้ยอันนั้นดูสิต้นเตี้ยค่ะ โอ้สวยจังเลยอ่ะ แสดงว่าต้องใส่ดินให้มากกว่านี้ ให้โคนพริกอยู่ประมาณขอบกระถาง เม็ดพริกออกมาจะได้สวยเนี่ยพวกนี้ก็จะสวยอ่ะอ๋อสวยจังเลยอ่ะ โอ้ สวยมากเลยแล้วดก เห็นเม็ดเล็กๆไหมคะดกมากแล้วถ้าพวกนี้ยาวนะ มันจะสวยมันจะห้อยเหมือนกับฝักคูณเหมือนกับฝักแคค่ะที่ห้อยระย้าลงมา สวยจังเลยอ่ะ ghost pepper ก็เยอะ โอ้ยหิ้วหิ้วหูหมาหนักค่ะ พื้นมันเปียกไม่อยากให้หมาเดิน Ghost pepper ที่เห็นลูกโตตอนนี้มีอยู่สามลูก เขาเก็บไปบ้างแล้วแต่ดอกยังเยอะอยู่แต่อันนี้สิ ยังไม่เคยชิม ยังไม่เคยเลยค่ะ นี่ นั่น โอ้ Carolina Reaper เมื่อกี้เถียงกับพี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกัน เพราะว่าโทรศัพท์แล้วเปิด เปิดให้เห็นหน้าด้วยค่ะ ก็ให้เขาดู Carolina Reaper เขาบอกว่า อุ้ยเยอะแยะเลยที่พี่ไปเก็บบอกมันไม่มีพี่เขาไม่ได้ปลูกให้เก็บ Carolina Reaper ราคามันจะแพงกว่า Ghost Pepper ที่พี่ไปเก็บน่ะ Ghost Pepper เขาก็เถียงอยู่นั่นแหละ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ หืม ดูสิคะเนี่ย เม็ดเดียวนี่ก็กินไม่ได้แล้ว มันเผ็ดมาก ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ โอ๊ย เขาออกมาแล้ว สองตัวเลย เดี๋ยวจะเดินไปเก็บกัญชาแมวมาให้ เมา แม่เมา เนี่ยค่ะ เดินมาทั้งสองตัวเลย บ้านเขา บ้านเขารกรก แมว ว่าไงลูก ว่าไงสามสี แมว เดี๋ยวไปเก็บกัญชามาให้นะ เดี๋ยวไปเก็บกัญชาแมวมาให้นะจ๊ะ น่ารัก แมว ตัวเนี้ยเป็นมิตรมาก เดี๋ยวจะไปเก็บ เดินไปเก็บกัญชาแมวมาให้แมวก่อนค่ะ อันนี้เป็นเบล เป็นพริก พริกใหญ่ธรรมดาค่ะ ไม่สนใจ สนใจก็คือ พริกที่ห้อยอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> โอ้ยอยากได้จังเลยอ่ะ อยากปลูกค่ะ อยากปลูกจัง ให้ดู Ghost Pepper อีกครั้งนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ยังไม่สุก นี่ สามลูก ยังมีลูกเล็กๆอีกเยอะเลย มีดอกอีกเยอะเลย นี่ นางเอกนี่ นางเอกสุดสวย ไม่พบกันใหม่นะคะ จะเดินไปเก็บกัญชาแมว เอามาให้เจ้าแมวสองตัวนี้ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ